หน่วย อวัยวะและการดูแลรักษา เรื่อง หน้าที่และการดูแลอวัยวะ ตา หู จมูก ระดับปฐมวัย ผลิตโดย นางนุชนาถ รัตนดร โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่กลาง เอาไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาของเราเดินได้ ส่วนขาของเราเดินได้ ไปไหนไหนด้วยขาของเรา ไปไหนไหนด้วยขาของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหน่องจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้จักหน้าที่ของอวัยวะที่สำคัญของเรานะคะ 3 อวัยวะด้วยกันค่ะ ก็คือ ตา หู และจมูกค่ะ เราไปเรียนรู้กันนะคะว่าอวัยวะทั้ง 3 อย่างนี้มีหน้าที่อะไร และเราจะดูแลรักษาอวัยวะ 3 อย่างนี้ได้ยังไง ไปเรียนรู้กันค่ะ
นี่คือดวงตานะคะเด็กๆ ตา eye ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ เพราะเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา เราจะเดินไปไหนมาไหน เราก็ต้องอาศัยการมองเห็นจากดวงตาของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ระวังสิ่งต่างๆที่แปลกปลอมเข้ามาโดนตาของเรานะคะ อย่างเช่น ดินสอ เด็กๆจะเอามาใกล้ๆตาไม่ได้นะคะ อันตรายมากเลย หรือเด็กๆเกิดคันตาเข้า แล้วเด็กๆเอามือไปขยี้ขยี้ขยี้ ก็อาจจะทำให้ตาของเราอักเสบได้นะคะ ต้องดูแลรักษาตาของเราเป็นพิเศษหน่อยนะคะเด็กๆ หูนะคะ หู ear หูมีหน้าที่เอาไว้ฟังสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะคะ เสียงดัง เสียงเบา เสียงเพราะ เราสามารถใช้หูฟังสิ่งต่างๆได้นะคะ เด็กๆ เวลาเราจะดูแลรักษาหูนะคะ เราก็เช็ดรอบๆใบหูให้สะอาดนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าใช้ของแข็งแหย่เข้าไปในรูหูนะคะลูก จะเป็นอันตรายมากเลย นี่คือจมูกนะคะลูก จมูก nose จมูกมีหน้าที่เอาไว้สำหรับหายใจนะคะ เราอย่าเอาของแข็งทิ่มเข้าไปในรูจมูกเป็นอันขาดเลยนะคะลูก หรือว่าเราจะเอาเศษอะไรเล็กๆนะคะ อย่างเช่นลูกปัดนะคะ ใส่เข้าไปในรูจมูก ถ้าเกิดมีสิ่งใดอุดตันในรูจมูกแล้ว เราอาจจะหายใจไม่ออกได้นะคะเด็กๆ
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อวัยวะตา หู จมูกกันไปนะคะ ว่ามีหน้าที่อย่างไร และเราจะต้องดูแลรักษาอย่างไร รวมถึงวันนี้นะคะ เราได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ตา eyes หู ear และจมูก nose เด็กๆไปฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษของอวัยวะทั้ง 3 ด้วยนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ